สวัสดีครับพวกเรานะครับผมกลุ่มศิลปินเล็กๆนะครับผมชื่อว่ากลุ่มขอบตู้และขอบเตียงขอบกระจกขอบหน้าต่างขอบโต๊ะขอบ ห้อง
จะเยอะไปไหนครับ
ขอบอ๋อไม่ใช่พวกเราชื่อขอบเตียงขอบตู้นะครับผมก็เป็นศิลปิน
ขอบเอวขอบเอว
แต่งเพลงสะท้อนสังคมแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับผม
ศิลปินตกอับครับ
ศิลปินตกอับตกงานฮะ ครับผมก็ขอแต่งเพลงสะท้อนสังคมสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับผมชื่อเพลงความฉลาดในคราบเลือดจากข่าวที่เราได้ดูช่วงนี้นะครับผมทุกคนก็คงรู้นะฮะเกี่ยวกับคดีคดีหนึ่งนะครับผมก็ถ้าไม่มีคดีนี้ถ้าน้องไม่เสียชีวิตก็จะไม่มีคนแสดงตนออกมา หลายๆคนนะครับผมก็ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ ตั้งแต่เกิดมาผมจำความได้เมืองไทยไม่เคยเปลี่ยนไป ช่วยเหลือและมีน้ำใจให้กันตลอดมา อยู่มาวันนี้ฉันเข้าใจทุกสิ่งแต่สิ่งหนึ่งยังค้างคา ทำไมยังมีคนคิดบ้าๆในสังคม สูญเสียกันไปมากมายผู้เคราะห์ร้ายกันอีกกี่คนเขาคงไม่ทน กล้ำกลืนกับน้ำตา ไอ้คนเฮียเลวๆทำไมยังอยู่ในสังคมบ้านเมืองวันนี้มันยังคืนคมไม่พอหรือไง เกิดเป็นคนไทยมึงยังทำร้ายไทยแบบนี้ไม่เอาอีกได้ไหม ฝากถึงผู้ถือกฎหมายไทยช่วยเอามันไปจากไทยที โอ้ยฝากถึงผู้ถือกฎหมายด้วยนะครับผม
ฝากถึงกฎหมายเมืองไทยนะครับ คุณทำอะไรกันอยู่ มัวแต่ปากคอร์รัปชันโกงกินกันอยู่หรือยังไง สังคมวันนี้มันร้อนแรงอย่างกับไฟ
มันร้อนแรงอย่างกับไฟ
ข่มขืนฆ่ากันเดือดร้อนไม่พอหรือยังไง
โอ้ย ไอ้คนเฮียเลวๆทำไมอยู่ในสังคมบ้านเมืองวันนี้มันยังคืนคมไม่พอหรือยังไง
ไม่พอหรือไง
เกิดเป็นคนไทยมึงยังทำร้ายไทยแบบนี้ไม่เอาอีกได้ไหมฝากถึงผู้ถือกฎหมายช่วยเอามันไปจากไทยที ฝากถึงผู้ถือกฎหมายเมืองไทยช่วยเอามันไปตายสักที โอ้ย ฝากถึงผู้กฎหมายอีกรอบหนึ่งนะฮะ
ฝากถึงกฎหมายเมืองไทยนะครับ คุณทำอะไรกันอยู่ มัวแต่ปะคอร์รัปชันโกงกินกันอยู่หรือยังไง สังคมวันนี้มันร้อนแรงอย่างกับไฟ
มันร้อนแรงอย่างกับไฟ
ข่มขืนฆ่ากันเดือดร้อนไม่พอหรือไง
ครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับผู้ถือกฎหมายเมืองไทยนะครับผม ท่อนต่อไปนี้ขอฝากให้กับนักโทษด้วยนะฮะใครที่ทำคดีข่มขืนผมขอสาปแช่งด้วย ท่อนนี้แล้วกัน เย้
อ้อ
ให้ตบซ้ายตบขวาต่อยที่หน้าท้องให้กางแขนกางขาแล้วเอาพริกยัดเข้าไปในรูตูด ให้มันแสบตูดแสบตูดแล้วก็แสบตูดแรง
ตัดนิ้วตัดแขนตัดขา
เห็บขึ้นหน้าหมัดขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอขอให้กระดอขาด
เย้
ให้ตบซ้ายตบขวาต่อยที่หน้าท้องให้กางแขนกางขาแล้วเอาพริกยัดเข้าไปในรูตูดให้มันแสบตูดแสบตูดแล้วก็แสบตูดเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ให้ตัดนิ้วตัดแขนตัดขา
ไม่พออีกเหรอ
เห็บขึ้นหน้าหมัดขึ้นหลังลามขึ้นคอยังไม่พอขอให้ กระดอขาด
แล้วก็
เอาไปทำลาบ
ให้แม่งแดง ฝากด้วยนะครับผมสำหรับไอ้พวกนักโทษที่เพิ่งโดนจับคดีข่มขืนหรือคดีอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มันเกี่ยวกับ การข่มขืนเนี่ยการขืนใจฮะก็ฝากให้ตัดของแม่งแล้วก็เอาไปทำลาบให้แม่งแดกแล้วกันนะฮะ
อร่อย
โอ้ยขอบคุณมากครับ